กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เขาเมยังวินอยู่พี่น้อง ไม่เนียน สีห่ม ดอกดาวเรืองแล้วก็ห้างหมดแดงห้าง น้ำมวกใส่เพิ่นว่าพี่น้องให้ห่มแก้วินเนาะ
แม่น แต่ก็วินน่ะมันสบายดีพี่น้องมาเยี่ยมผู้เป็นวิ่งเป็นเวียนเนี่ยยังบ่ได้เศร้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพิ่นว่าอยากวินอีก ก็มียายซ้อนก็ฮักกมาตนาออกมานามาโหดมาผิด แล้วก็มาแล้วมาย่าง
ว่าเอาหุงมาตำเลย บ่มีบ่
ฮะมี ก็บ่จัก
ตำซุ่มกลางเว้น เด้อ
อืม เอาเว้นซะก่อน
อืมมาตำซุ่ม
เออมากอกเก็บมาออกมา
เออเอาประกอบมาเลยเด้อ
เด้อมากอก
อยู่ซ้อนก็เคยวินนะ
ไปทางใด
ห่มละเศร้าบ่เจ้านะห่มแบบนี้บ่
ผมเสียเดียว
บ่
เดียวนี่ อืม
เออ
วินเนี่ยก็วินก็วินจนใจขาดเปรี้ยเบิ่งกุกไม้คือลมละผาดไป ตายแล้วว่ามื่นตาก็บ่ได้บ่ได้พอแล้วไปเอามาแต่อีพอยัง
โอ้ก็ได้ว่าวังได้นี่
บ่แล้วจะไม่จะปึงได้เลยเศร้าท่านี้บ่ได้เป็นเลย
บ่
อืมจะแม่นจะเปิดแต่อีพอ
สูตรยาพี่น้องนี่แม่ซ้อมา
อืม
สิไปเอาน่ะมาต้มให้เพิ่นกัน เนี่ยก็ ก็ไผหุ่มบ้านเลยนะฟ้าว่าพี่น้ำฟ้าเพิ่นว่าไผหุ่มบ้าน นี่บ่
คือมันตายเพิ่นมันย่างแล้ว
เอาหากมันกับแกนมันมาต้มเพิ่นว่าเศร้า
เออเพื่อนผมผิดก็มี
หากก็สิไปเอาอยู่มาต้มแน่หลายอย่างเนาะ
เออไปมาใส่กันนี่ ไปแล้วมาห่มเสือเดียวน่ะนะ ห่มกับบริเบิดมือบริเวณแชมห่มสามสี่เถื่อ มันมันเย็นแล้วไปไปข้างข้างมันเป็นไอตัวตัวมาผมขึ้นแต่เหือแล้วก็ย่อยอยู่ซะ เบาเลยเศร้าเลยเท่านี้
เพิ่นว่าให้ต้มน้ำหมวกใส่พี่น้องหรือว่าน้ำ น้ำเขาเนี่ยนะพี่น้องน้ำซาวเขาแล้วก็อันนี้ สูตรโบราณพี่น้อง ต้มให้มันผดๆแล้วเอามาห่มเพิ่นว่า ท้องสั้น ขางนี่เออ โอ้ยมีซ้อน
ตุ้มผายคนโซ่พี่น้องเอ้ยโฮม
ก็อย่าว่าคนโซ่
บ่โซ่ได้ไปบ่ได้มากินเนาะ เจ้าว่าเจ้าหันจะมั่งบ่เจ้าบ่โซ่บ่เรื่องนี้แล้วคนโซ่ ก้มลงในที่จะเกิดมาชูอยู่เมืองผ้าผู้
อากบ
โอ้ย ให้มันสีมันม่อนตะกบ
บ่ปะพี่
อยู่เฮือนผู้นาง อยู่เฮือน
อยู่เฮือนเราผู้
ไผ ไผ
ปะพี่ เราบ่
ได้บ่ของอาน่ะมา
บ่ได้ใจ
เออ
สามโลร้อยใช่ปะ
พอซื้อกินอยู่ดอก
ปลูกยังปลูกในเช่ในคลอง
มาดีพี่น้อง
พระคุณมาหา
มันปลูกในสะทึง
คนโชค
มันออกอยู่แม่
เออ
มัน
หอดแล้วมันยังใหม่
มันฮ้อนแห้งบ่
มันเสีย
มันมันมันชี้อย่างนี้นะ
ให้เหือออกให้เหือออก
อืมมันชี้น่ะก็ก้มลง
ฮะ ให้เหือออกมันจังไงเนาะ
เห็นบอกอีซุยกินยา เหือมันหย่อยสะสะในข้าง
อืม
เจ้าบ่ใจนักใจหนาฮ้อนชนุก็มันบ่พอโป้งเลยกับโป้งใช่แล้วเนาะคงอยากเศร้า
อืม
คือว่ามันโป้งมันจังนะ
เออ
อันนี้สามหัวร้อยนะโอ้ยก็พอซื้อกินแหละ
เพราะว่านะเอาเกาโล กันกันกัน
อะไรก็ดอก
กันเราฮืออีกจังสิเอาอีกเอาว่านะ
ว่าปลูกใส่หน้าให้ปลูกใส่หน้า
ซื้อกินได้นี่
เออเอ้ยก็สิเอาอยู่บัดบัดมาเถอะหนา
ว่าซื้อปลูกขึ้นย่ำนะพูดพระเจ้าก็ว่า อ่าสิซื้อกินอ่ะ
บ่บวช จะให้
ใครจะได้เงินน้ำเหล้าก็เอาไปให้เพื่อนแหล้ว
ถ้าผัดประเดี๋ยวซื้อ
เออลบไปให้กันเป็นยังเราอยู่ในเฮือนในละห้องรถละอัดมันลม
ถ้าผัดประเดี๋ยวซื้ออันนั้นมา
ให้หัวออกแม่
เออ
ใส่ละลาย
เพราะมัน ดาวเรื่องนะ
เออ
ถ้ามาแดงห้างมาเลยสมุใจยังบ่สมุใจดอก
ไปบอกได้เรื่อง
โอ้ยมันก็บ่ฮ้อนเท่าใดแหละนี่ปิดไว้บ่ให้อายออก
เออหักแล้วเนาะ บ่อยากฮอดจะรี ใจบ่นักบ่นักเพิ่นว่า
บอ ไอ้มันนั่น
อีชุยนี่มันชมมันได้
เหือไหล
อืมมันหนามันจะสิพุ่งหมอนเหือมันหน่อยสะสะเออ
ผสมได้มันสิตาย
มันบ่แม่นว่ามันก็มีแห้งเลย
เออพี่แห้งแล้วเหือห่อ
เอาเฮาไข่มันจะห่มนี่แหละ อ่ะกะปิใช่กะปิ
บ่ให้เหือเฮาไหลมันจังมีแรงฮ้อนห่มเหือบ่ไหลมันก็คือเก่า
อ่าห่มใส่
บ่นี้ไปห่ม
หั้นแหละ
หมอน
พอแต่เป็นอาหุ่มพอจำพิงแดดมันก็
ห่มใส่หมอหูเขาของเฮาน่ะหมอไปผ่าน่ะ
มันก็บ่ออกแล้วเนาะ
เหือออกแล้วได้นี่
เออเหือออกแล้วมันมีแรง
มันออกรถมันออกเลย
โอ้ยมันออกแห้งมีแห้ง
ให้มันไหลออกสดๆผม
มันย่อยสะสะ
ให้มันย่อยออกหน้าออกตา
บางอีซุยป้าดย่อย
ว่าสิเรื่องเหตุโรงเรียนเฮามีคน
เหตุได้เขาโจจังวะ
ก็ประกาศว่า
บ่ประกาศไอ้พอว่าเพราะว่าว่าผมสิลงไปประกาศไว้ไปประกาศ
อันนี้สิเป็นอันน่ะพี่น้องจ้ะฮาก ฮากมะรุมเนาะ มะรุมบ้าน สิเอามาต้มให้เฒ่าแม่กินเอื้อยเพิ่นบอกพี่น้อง ว่ามันดีเนาะ ว่ารสชาติมันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง พี่เพิ่นว่า แม่เพิ่นก็เป็นพี่น้องกินแล้วมันเซาเนาะ เราก็สิต้มให้เฒ่าแม่กินบ่ลองเบิ่งหลายๆแนวเนาะพี่น้อง ปิ้งหมูพี่น้องให้ยายกินก่อน เพิ่นบ่อยากหยังคันสิกินนั่นให้กินแบบแห้งๆ กับหุงข้าวให้เพิ่น บ่อยากกินมันเพิ่นว่า เอาแต่ซี้นหมูมาปิ้งพี่น้อง เป็นได้ห่มแล้วแม่ไคแน่บ่
มีแห้งแน่เหือออกแล้วมีแห้ง
ตาเป็นจนตุ
เป็นแน่นั่นน่ะ อันนี้กินอิหยังก็น้ำมันน่ะเด้
หยัง น้ำต้มเขาก็กินนี่เขาก็กิน
นั่นตัวอีหุ่ม
ผักอีหุ่ม
เขาก็สิอดไปอีลุ่ม
ผักมะรุม
ไปหุ้มบ้านนี้
อืมทึ่งแกนทึ่งหะ
กินแบบบ่ต้องกินร้อนเด้กินแบบ
นี่ทำนี่
ให้มันเย็นอย่างนี้
อ่า
ไอหมอนะเมีย
อืมเอาบ่ลูก
เอาน้ำบริขาดเลยน้ำหอน ท่านกินบ่กินน้ำหอนเลย
ห่มห่มแหละเหือออกช่องเหือห่มนั่นสิมีแห้งเลย
อืม
หากจะบ่ได้ถือกินได้อันกกดาวเฮือง
หูดัง
อันผู้อันผู้เอาไปต้มเพราะว่าสิวิน
อืม
อืม
น้ำดาวเรื่อง
ผู้มาห่มบัด
บ่แม่นเป็นไข่นำบ่
เออกัน
ผู้มาห่มผัดซื่อ
กูสิวินแล้วบัดดาวเรื่องนี่แหละ
หัวคือหัวหมกๆเฮาน่ะ
ป้าตาบามันเก็บตำหู
ใบนั่นแหละ
เม่นดอกดาวเรืองนะ
อืม เหม็นเฮาน่ะเฮาบ่มัก
หูดังเพิ่นบ่เห็นจะดีเป็น
มินเหรอเนี่ยยังมิน
โอ้ย หูดังบ่ถือกินเลย
ซาเด้อซาบ้านเนี่ย
กินนั่นดอกดาวเฮืองยังบ่มี
คือว่าหัวเสียงไข่เอาอิหยังใส่น้ำ
ยังซื่อๆอยู่ผู้ดัง
บ่แล้วหุ่มอันนี้ซะก่อนแหละ
ห่มมันได้เบิ่งก่อนเพิ่นว่า สูตรโบราณดั้งเดิม
เฮ็ดโบราณซะก่อนแหละเอาชมพูชมพูเฮ็ดตามหมู่เฮ็ดนี่แหละ
โอ้ยห้าวน่ะซ้ำปุกซ้ำปุ๋ยลงหมอโลด
ใช้ห่มก็ว่าดี
ใส่โลด
เอาหากมันหากกับแกนมันต้นใหญ่บ่
หากกับแกนมันตุ่ม หากมันก็มันสู้ตัดคืนน่ะ
น้ำมันก็สีแดงกล่อมๆ
น่ะอืม
บ่ได้จะหายใส่กระตุกไว้เนาะมันเย็นแล้วกิน
กินตางน้ำเนาะ
บนตูผู้บ้านเขียน
ทำไมกินตังหน้า
เด็กเล็ก
เออเมื่อวานนี่ไฟไหม้ซะบ่ไปเฮ็ดอะไรน่ะ ไฟไหม้กระตูมน้อยอยู่วัดหนองซิโนเกิด
บ่ลูกปะโทบ่
โอ้ยลูกหุ่นหุ่นไปไว้ถ่วมเมื่อหอกล่อง
เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ เออ
มันก็สิทวนแล้วกองน่ะ
ตกใจเห็นไอ้ถาดถ่ายลงอ้าว
อันอันในในกกบกน่ะ
อืม
ให้เพิ่นไปถิ่มกองยา
หุ่นเนาะ
ไฟ
ลง
ไม่เห็นบอกยาแบบว่าเพิ่งแก้งานเนี่ย
สดเนาะ
แก้งานคือเรื่องมันโจงไปแต่ทุกรุ่นเลยลูกเนี่ยช่วยช่วงให้บ้านใส่ลูกหุ่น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 รถเขาจะช่วงเนาะ
ว้าย ว้าย
หญ้านี่มันแดดหญ้ามันน่ะ
นี่
เอาเอาบ่ทันบ่
อืมเอาไปให้ บ่จักอยากแหลนเก็บรถจักรเนี่ยบ่จักอยากแหลนนั้นหื้อสายไพ่เนี่ย
ถ้าเราบ่มีคนนอนอยู่หั่นเนาะ
มันหมุนแล้วไปเมื่อคืนนี่แหละ
นอนก็สิลุกแล้ววะ <laughs> เดี๋ยวมันแตก
เลือดแต่นี่มัน
เออ
กูบ้าเห็นได้นี่วะเดี๋ยวบอกไปออกมาเลยอยากอายเขาที่อายเห็นยังเดี๋ยวมาคนนั้นมันหมาย
คงบ่ได้เฮ็ดเองเนาะ
<laughs>
ตามกูบ้ามันเป็นคนละหัว
ตาคือจุบ่
อืมตูบ
มันมีอีกมีจอกกะมา
ตูบมาแล้ว มันน่ากลัวมันก็ตูบมาแล้ว
เจ้ายังเศร้าคันบ่ใครแน่ล่ะไปแกะกอบ่คุณยังเนาะ
นี่นะไปคือมีอันโคภูมินี่เขาปล่อยพี่ไปนี่
มันบอกใครก็ไปแกงกอก ไป
ทางเขา
อยู่ไส
แกงกอกโลด
หาน้ำแล้วคน เราอันเราอันกินเบียร์นั่นแล้วออกการแล้วเรามาเฮ็ดกันที่นี่กินนี่คนสวรรค์น่ะไม่
มันยังวิ่นอยู่เลยได้
บ่
พิจิโตเอาเบอร์นำเชี่ยวมัน
เหมาะแล้วก็ไข่บ่
ไม่พิจิไปเขาก็ว่าไข้นานเขาบอก
พอพี่พอพี่พอพี่
เขาอัน
เอาเนี่ยฐานมาแววจริง
พอพิษแล้วไม่พิษเบ้าเอาพอพิษไป
บ่อนเดียวโลด
อ๋อบ่คุณยังลง
ท่านก็บอกคำมาคนน่ะ
เอามาบัดกินมายามากินบ่ได้ก็คือเศร้าอยู่ฐานมาแวว
โอ้ยพี่เป็นให้บ่ได้
โอ้ยมันเป็นว่าหันก็เรียกตัวเลยสมปิสมพันธ์เขานี่
เงินก็บ่แพง
พอพิษก็ได้
บ่แม่นว่าดอกเฮาเศรษฐกิจบ่หลายก็บ่แพงปานใด
อันก็
แม่น
อือ
จะไปแป้งคือกันเลยของโมภูมินะ
ฐานมาแวว
เฮาเฮาต้องบ่แบบเฮาก็เนาะไปแบบที่มันบ่แพงอะนะพี่
ภูมิชื่อเราเนาะ
อืมไปนำบ่อนบ่แพงอันนี้ผู้กะนี่บ่มีเงิน
น้อง ไปแบบสาวสวยหัวตาแล้วบ่มีเงินพี่น้อง
<laughs>
เจ็ดพัน บาทหัวสิไปเอามาใส่เนาะ
สมมุติว่าเอากวดขกวงจรกับเป็นอย่างสองแสนไป
ครบวงจรเนาะ
อืม
โอ้ยกระจายกวดมันนั่นก็
สองแสนสามแสน
ครบวงจรกับมื้ออันนั้นสี่เส้น
เมื่อไหร่ไปหากระเบิดเกือบพันพันกว่าบาทเลย
บ่ได้หอดพันนี่คือเอาไปแต่ละ
พัน
อ่า
บ่พันเลยนะ
เป็นบ่ไกลเนาะ
อ่า พันกว่าบาท
ก็ไข่ตัวนั่งชุยแต่ว่า
หากกะไข่ของซุยก็ดีมันเนี่ยมันเศร้าเนาะ
มันเศร้าเลยนะ
ห่มนี่ได้
บ่เธอกระห่มเนี่ยก็ยังวิ่งอยู่แบบ ก็ถือว่าไข่เนาะ
มันยังห่มอยู่บ่เดียวนี้
บ่บ่ได้ห่ม
มันก็ห่มตั้งแต่มือมันเป็นนั่นแต่ว่าแต่ชุมหอไปห่มให้แต่ว่า
มากินข้าวบัดนี้พี่น้อง
อาม่าจะใส่ยาอ้วน
เอาละพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนเด้อพี่น้องกลับสบายดีพี่น้อง